กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านที่เข้ามาแล้วนะครับวันนี้วันเสาร์นะครับ บางคนอาจจะได้หยุดบางคนอาจจะไม่ได้หยุดบางคนได้หยุดเพราะเหตุสุดวิสัยโควิดไปยาวแล้วแต่ละคนมีหน้าที่การงานมีสถานการณ์ที่ แตกต่างกันไป เอาตัวเลขผู้ติดเชื้อนะครับวันนี้ 6,200 กว่าคนนะครับ 6,000 กว่าคน เป็นตัวเลขผู้ที่ติดเชื้อ 6,000 กว่าคน 2 วันติด เอาจริงๆผมเชื่อว่าพี่น้องคนไทยที่ติดตามข้อมูลข่าวสารของผมเนี่ย รู้อยู่แล้ว ว่าแท้ที่จริงแล้วเนี่ยเชื้อมันไม่ได้มีแค่ 6,000 5,000 ต่อวันหรอกครับ ในความเป็นจริงเชื้ออาจจะกระจายไปทั่วแล้วถ้าตรวจกันแบบมีประสิทธิภาพ ตรวจกันแบบมีกำลังพลเพียงพอนะครับ เราอาจจะเห็นผู้ที่ติดเชื้อเนี่ยสูงเป็นหลักหมื่นไปแล้วนะ คือวันนี้ก็ต้องพูดกันตามตรงว่าสบค ก็ไม่ได้ตรงไปตรงมากับพี่น้องคนไทยนะครับ คือไม่ได้เปิดเผยว่าจำนวนผู้ตรวจหาเชื้อเนี่ยเท่าไหร่ นะครับ ผู้ตรวจหาเชื้อเท่าไหร่คือยังมีนิสัยประเภทแบบบริหารงานโดยคิดว่าคนอื่นไม่จำเป็นต้องรู้ บริหารงานโดยคิดว่า ตัวเองรู้ไม่บอกแล้วก็ กลัวว่าคนอื่นจะตกใจกลัวอย่างนั้นกลัวอย่างนี้หน้าที่นี้ไม่มีความกลัว อะไรเท่าไปกับการกลัวไม่รู้ความจริง ไม่รู้ความจริงคุณผู้ชมครับ 6,000 วันนี้ตาย40กว่าคน เมื่อวานตาย60วันนี้40ไม่ได้หมายความว่ามันลดนะครับ คนตายเนี่ย มันโทษนะครับอันนี้ขออนุญาตกราบขออภัยทุกคนนะ คนที่เสียชีวิตเนี่ยจะเสียชีวิต ก่อนกัน5ชั่วโมง6ชั่วโมง7ชั่วโมง10ชั่วโมง12ชั่วโมงมันไม่ต่างกันหรอกครับ มันไม่ต่างเพราะฉะนั้นเนี่ย ตัวเลขผู้เสียชีวิต60ถึง40ตอนนี้ เริ่มประเมินกันแล้วนะครับคือเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาประเทศไทยของเราเนี่ยตายทั้งหมด900กว่าคนนะเกือบ 1,000 คน นะฟังผมดีๆนะ คือถ้ายังปล่อยให้สถานการณ์เป็นแบบนี้เนี่ยมีการประเมินกันแล้วว่าอาจจะมีผู้เสียชีวิตเดือนหนึ่งนะครับ 2,000 ถึง 3,000 คน 2,000 ถึง 3,000 คนหมายความว่าอย่างไร ถ้า 2,000 ก็หมายความว่าตายวันละ70ถ้า 3,000 ก็หมายความว่าตายวันละ100นะครับสถานการณ์อาจจะเดินไปถึงจุดนั้นเอาตรงนี้ก่อนคุณผู้ชมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าคุณผู้ชมติดตามอยู่เนี่ยรู้อยู่แล้วว่าเชื้อมันระบาดมากกว่านี้อีก เชื้อระบาด ยังไม่พอนะครับ การกลายพันธุ์และการนำเข้าพันธุ์ใหม่ๆเข้ามาในประเทศไทย ยังคง เดินไปสู่สถานการณ์ที่เลวร้าย จากเดิมเรามี สายพันธุ์อังกฤษหรือที่เรียกว่าสายพันธุ์อัลฟา นะครับ ผมทวนนะแล้วเราไปเจอสายพันธุ์แอฟริกาใต้ที่ตากใบนราธิวาสไม่กี่คนนะสายพันธุ์เบต้า แล้วเราก็ไปเจอสายพันธุ์อินเดียอยู่ที่แคมป์คนงานก่อสร้างหลักสี่เนี่ยหรือสายพันธุ์เดลต้า คุณผู้ชมครับข่าวสดๆร้อนๆเมื่อสักครู่ที่ผ่านมา หมอยงออกมาแถลงว่าสายพันธุ์เดลต้าเนี่ยหรือว่าสายพันธุ์อินเดีย กำลังลุกและก็เจริญเติบโตขึ้นอย่างรวดเร็ว คาดว่า 2-3 เดือนนี้ น่าจะระบาดพอๆกับสายพันธุ์อัลฟา หรือ อาจจะระบาดมากกว่าสายพันธุ์ อังกฤษหรืออัลฟาซะด้วยซ้ำไป ผมกำลังจะบอกคุณผู้ชมว่าอย่างไงคุณผู้ชมครับ ใครก็ตามที่ฉีดวัคซีนแล้วตอนนี้ วัคซีนท่านอาจจะเอาไม่อยู่นะครับโดยเฉพาะซีโนแวค วัคซีนที่ท่านได้รับมาอาจจะเอาไม่อยู่เพราะ ตอนนี้สายพันธุ์อินเดียกำลังจะ ผมก็หลีกเลี่ยงที่จะใช้คำที่มันโอเวอร์นะครับแต่มันพูดได้คำนี้สายพันธุ์อินเดียกำลังจะยึดประเทศไทย สายพันธุ์อินเดียกำลังจะยึดประเทศไทย ไอ้ที่ฉีดมาแล้วก็นึกว่าจะไม่ติดแล้วก็ไม่ใช่ เห็นทั้งหมอเห็นทั้งคนที่ฉีดซิโนแวคครบ2เข็มติดโควิดกันเยอะแยะ แล้วหลายคนเนี่ยนะครับก็ติดสายพันธุ์อินเดียหรือว่าสายพันธุ์เดลต้านี่แหละ เห็นอย่างคุณผู้ชม เห็นอย่างคือคนติดก็เพิ่มขึ้นตัวเลขก็เยอะขึ้น สายพันธุ์ก็มากขึ้นเปลี่ยนไป ไอ้ที่ฉีดวัคซีนแล้วก็เอาไม่อยู่ นะใครที่เพิ่งเข้ามาวันนี้ติดเชื้อ 6,000 ตาย 40 กว่าคนนะครับผมไปทีละเรื่องนะ ไปทีละเรื่องนะ ทีนี้ในกรุงเทพมหานครปริมณฑลและเมืองหรือจังหวัดที่มีการระบาดหนักๆเนี่ย พี่น้องประชาชนต้องตัดสินใจ ผม อธิบายคุณผู้ชมแบบนี้ ชีวิตของเราตัวของเรา พ่อแม่พี่น้องของเรา เราต้องตัดสินชีวิตของตนเอง อย่าให้ใครมา คุมชะตาชีวิตของเราเป็นอันขาด วันนี้ต้องยอมรับความจริงว่าคนที่ติดเชื้อในกทมกับปริมณฑล เตียงล้น ถ้าคุณไม่รวย ถ้าคุณไม่มีสวัสดิการที่สูง คุณไม่มีเส้น คุณต้องขอรับการช่วยเหลือ เท่านั้นนะครับอ้อนวอนคุณอาจจะต้องถ่ายคลิปคุณอาจจะต้องไปนอนข้างโรงพักคุณอาจจะต้องไปประจานที่ไหนสักแห่งให้เป็นข่าวคุณถึงจะได้เตียง นี่คือความเป็นจริง ถ้าคุณไม่รวยไม่มีตังค์เยอะพอ ไม่มีสวัสดิการที่เรียกว่าประกันอะไรไปซื้อกันเนี่ยนะครับแล้วก็ไม่มีพรรคพวกเส้นสาย คุณมีสิทธิ์ตายอยู่ที่บ้านอ้าวพูดคำนี้เห็นมาแล้วหลายศพนะครับคุณมีสิทธิ์เสียชีวิตอยู่ที่บ้าน เพราะฉะนั้น ถ้าคุณเป็นคนต่างจังหวัด ซึ่งก็เข้ามาทำมาหากินในกรุงเทพนี่เยอะมาก คุณตัดสินใจเลือกนะครับ เพราะข่าวที่ผมจะเล่าให้ฟังหลังจากนี้เนี่ยตั้งใจฟังดีๆคุณต้องเลือกนะครับ ผมก็พูดตามตรงนะถ้า ผมไม่รู้สิผมก็มองว่าถ้าวันหนึ่งผมมีโอกาสติดโควิดแล้วผมหาเตียงไม่ได้ผมก็กลับบ้าน ผมก็กลับบ้าน ผมก็ไปต่างจังหวัดนะ คือตอนนี้ต่างจังหวัดหลายจังหวัดเตียงพอมากๆเลยนะครับบางจังหวัดเนี่ยไม่มีคนป่วยโควิดแล้ว พี่น้องก็ไม่ต้องกลัวกันต้องคิดถึงใจเขาใจเราแต่ก็ติดต่อไปยังจังหวัดสสจ.จังหวัดให้เรียบร้อยผมเล่าให้ฟังแบบนี้ คนแพร่พ่อแม่ลูก3คนคุณผู้ชมครับติดโควิดทั้งบ้านอยู่กรุงเทพนะ คนแพร่พ่อแม่ลูก3คนติดโควิดทั้งบ้าน ปรากฏว่ารอ ให้มีคนมารับไปรักษารอ รอจนกระทั่ง สามีตาย พ่อแม่ลูกนะสองผัวเมียกับลูกคนหนึ่ง จนกระทั่งคนที่เป็นผู้ชายตายนะครับ คนเป็นแม่กับเป็นลูกเนี่ยก็เลยเฮ้ยไม่ได้แล้ว ตัดสินใจติดต่อกลับไปยังจังหวัดบ้านเกิด ตอนนี้ก็ไปรักษาอยู่ที่จังหวัดแพร่แล้ว ขับรถกลับบ้านเกิดเลย ไปรักษาที่จังหวัดแพร่ เห็นไหมครับ สามีตายไปแล้วคนหนึ่งนะ คือบางครั้งมันขึ้นอยู่กับการตัดสินใจเราไม่ได้โทษกันเราไม่ได้ว่ากัน ถ้าครอบครัวนี้ตัดสินใจว่าเฮ้ยฉันไม่อยู่แล้วไม่รอแล้วไปดีกว่า ก็อาจจะไม่มีใครสูญเสีย แต่อันนี้รอจนกระทั่งสูญเสีย และสุดท้าย ก็ต้องหอบลูกเนี่ยกลับบ้าน เป็นการกลับบ้านผมเชื่อว่าเป็น ชีวิตที่ทุกข์ทรมานเพราะสูญเสียคนที่รัก ไม่ได้กลับไปรักษาพร้อมหน้าพร้อมตาเห็นอย่างผู้ชมครับ รองผู้อำนวยการโรงพยาบาลมหาราชจังหวัดนครราชสีมา ก็บอกเลยว่าตอนนี้โคราชใครที่เป็นคนโคราชแล้วอยู่กรุงเทพไม่มีเตียงเนี่ยกลับบ้านเถอะกลับบ้านมา มีผู้ที่ติดเชื้ออยู่คนหนึ่งถึงขนาดคุยกับหมอ บอกว่า จะยังไงก็ตามแต่ถ้ามันจะต้องตายเนี่ยขอกลับไปตายที่บ้าน ถ้ามันจะต้องตายเนี่ยก็ขอกลับไปตายที่บ้าน นี่คือคำพูดของพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะคุณผู้ชมครับ ขอกลับไปตายที่บ้าน นอกจากนั้นจังหวัดนครราชสีมายังมีเคสหนึ่งนะ คนที่ติดเชื้ออยู่ในกรุงเทพเนี่ยเป็นคนบึงกาฬ เขาติดเชื้อและอาการกำลังทรุดไม่มีเตียงไม่มีใครมาสนใจเขา เขาตัดสินใจขับรถนะครับ จากกรุงเทพเพื่อจะไปบ้านเกิดที่บึงกาฬเพื่อไปรักษาที่นั่น ปรากฏว่าขับรถมาถึงที่โคราชอาการทรุดจะตายแล้วว่าง่ายๆอาการไม่ดีเลย ก็ต้องขอแบบกระทันหัน ขอรักษาตัวอยู่ที่จังหวัดนครราชสีมาไปไม่ถึงบ้าน ต้องรักษาตัวระหว่างทาง คุณผู้ชมเห็นยัง ผมพยายามเก็บรายละเอียดบางอย่างเนี่ยมานำเสนอให้คุณผู้ชมได้เห็นความเป็นจริง ว่า ภายใต้คราบน้ำตาภายใต้ตัวเลขที่มีคนติดโควิดกันเต็มไปหมดเนี่ยนะครับ แต่ละชีวิตที่สูญเสียไปล้วนมีเรื่องเล่า ที่เจ็บปวดที่ทรมานอย่างแสนสาหัส ทุกชีวิตที่สูญเสียไปล้วนมีเรื่องเล่า เมื่อวานนี้คุณพ่อดูแลลูกเป็นผู้ป่วยติดเตียง ลูกติดโควิดไม่ได้รักษาแล้วเสียชีวิตต่อหน้าต่อตาคุณพ่อ คุณพ่อทำใจไม่ได้ด้วยความเป็นคนรักลูกแล้วก็ดูแลประคบประหงมมาโดยตลอดขึ้นไปบนตึกชั้น2หรือชั้น3เนี่ยนะครับกระโดดลงมาจนเสียชีวิต เห็นไหมฮะ ทุกชีวิตมีเรื่องเล่า ความสูญเสียสุดทรมาน ไม่ว่าจะเกิดขึ้นกับใครก็ตามแต่ ส่วนรัฐบาลคือก็ทำงานตามยถากรรมครับทำงานไปวันๆนั้นอย่าไป คือ รัฐบาลที่ไหนเขาผมว่า ผมใช้คำว่าแบบนี้ นี่คือการทำงานที่ใครก็ทำได้เอา นี่คือการทำงานที่ใครก็ทำได้ที่พลเอกประยุทธ์กับครม.กับสบคทำทุกวันนี้นะครับ คนที่เสียสละมากๆก็คือทีมแพทย์นะครับแต่ก็เป็นหน้าที่ของท่านเพราะว่าเป็นวิชาชีพเหมือนผมไม่ได้มานั่นนะครับคือ มันเหมือนกับผมนะผมเป็นนักข่าวผมก็ทำสุดวิชาชีพของผมเหมือนกันนะครับทำทุกวันอะผมก็ไม่หลับผมก็ไม่นอนนะนอนนะครับแต่ก็ทำแม่ง ได้ทุกเวลาอยู่ในเส้นเลือดนะครับพร้อมนะครับเพราะเป็นอาชีพที่เราเลือกเพราะฉะนั้นทุกคนก็จะมีอาชีพที่เราเลือกแต่เอาละในสถานการณ์แบบนี้ก็น่าเห็นใจ ส่วนรัฐบาลส่วนนักการเมืองผมว่าใครเป็นก็ได้ ผมขออนุญาตพูดคำนี้นะครับ ขีดความสามารถที่ทำอยู่ทุกวันนี้คนเป็นนักการเมืองนะครับ ใครเป็นก็ได้ กำลังจะบอกว่าไม่มีใครทำได้แย่เท่านี้ละ จะมีแต่คนทำในมาตรฐานนี้ขึ้นไปผมมั่นใจแบบนั้น ผมมั่นใจแบบนั้นผมใช้คำนี้นะครับ ผมก็เลยไม่อยากจะคาดหวังและผมก็ไม่อยากให้คุณผู้ชมคาดหวังสักเท่าไหร่อันไหนช่วยตัวเองได้ก็ช่วยตัวเองนะครับ นะ คือ เอ๊ะมันมีประเด็นเรื่องวัคซีนวัคซีนเป็นเรื่องการบริหารจัดการนะครับ วัคซีนเป็นเรื่องการบริหารจัดการเป็นการโชว์ขีดความสามารถ ของรัฐบาลคุณผู้ชมครับของรัฐบาล การที่ไปดีลกับแอสตราเซเนกาให้ไทยเป็นฐานการผลิตได้ ก็ถือว่าดีนะครับก็ถือว่ามีฝีมือนะ เป็นการโชว์ฝีมือเพราะมันไม่ได้ทุกประเทศนะครับ ก็ถือว่าเป็นการโชว์ฝีมือนะครับแต่ มันเป็นการโชว์ฝีมือที่ยังไม่บรรลุเป้าหมาย นะครับทีนี้มาดูเรื่องของวัคซีนนะครับรัฐบาลบริหารวัคซีนล้มเหลวถึงขนาดที่ ต้องให้ประชาชนดิ้นรนจ่ายเงิน ไปซื้อวัคซีนอื่น เข้าใจผมไหมครับ คือเราต้องอย่าลืมนะครับว่าจริงๆทุกประเทศในโลกเนี่ย ต้องบริการวัคซีนฟรีให้กับพี่น้องประชาชนและเป็นวัคซีนที่มีคุณภาพนะ เอาตรงนี้ก่อนนะครับต้องไม่ให้ประชาชนไปซื้อเอาเอง แต่รัฐบาลชุดนี้เนี่ยทำงานได้ไม่ ตรงกับความต้องการของพ่อแม่พี่น้องประชาชนพอไม่ตรงปุ๊บเนี่ย เพราะว่าพี่น้องประชาชนก็อยากได้วัคซีนทางเลือก นะครับ พอจะเอาวัคซีนทางเลือกก็มีหน่วยงานรัฐมาขวางกลางเอาไว้ก็คือองค์การเภสัช ผมไม่ต้องลงรายละเอียดนะครับหมอบูลก็ออกมาแฉเละเทะไปหมดแล้ว ว่าติดต่อไปยังไฟเซอร์โมเดอร์นาถามว่าเซ็นยังเขาบอกว่ายังไม่ได้เซ็นเลย องค์การเภสัชกรรมบอกสัญญาของโมเดอร์นาส่งให้กับ อัยการสูงสุดไปถามอัยการสูงสุดก็บอกว่ายังไม่ได้สัญญาพอกลับไปถามองค์การเภสัชก็บอกว่าเพิ่งส่งให้เมื่อวานนี้ตอนบ่ายแก่ๆอะไรแบบเนี้ยคุณผู้ชมครับ อะไรแบบเนี้ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยรัฐบาลทำได้เท่านี้แหละครับ รัฐบาลทำได้เท่านี้ นะครับ เราก็ต้องพึ่งพาตัวเองเยอะๆตนเป็นที่พึ่งแห่งตน ทั้งหมดนี้มันเป็นวิบากกรรมเหมือนกันของคนไทย นะครับผมเชื่อมั่นครับว่า ไม่มีต่อคือคนเราชอบถามว่า ถ้าไม่เอาพลเอกประยุทธ์แล้วใครจะลาออกคือคุณอย่าติดกับดักความคิดตัวเองนะครับ คุณอย่าติดกับดักความคิดตัวเองในการปกครองในระบอบประชาธิปไตยเนี่ยนะครับระบบนำครับไม่ใช่คนนำนะครับ ระบบนำนะครับ อย่าไปติดกับความคิดตัวเองว่าจะเอาใครมาเป็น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  ก็เลือกกันใหม่เท่านั้นเองเลือกตามกลไกที่ถูกต้องใครเป็นก็คนนั้นแหละ แล้วคนนั้นเป็นเขาก็จะถูกกดดันจากประชาชนเหมือนกัน เขาก็จะได้งัดเอาขีดความรู้ความสามารถของเขาขึ้นมา ถ้าเขาทำไม่ได้ ก็หาคนใหม่ มันเป็นระบบของมันแค่นี้ นะครับ ประชาชนก็จะกดดันประชาชนก็จะตัดสิน เพราะฉะนั้นในการปกครองสูตรประชาธิปไตยประชาชนไงครับเป็นใหญ่ การที่มาถามว่าแล้วจะเอาใครแล้วจะเอาใคร เอา คุณอย่าไปติดคือคุณอย่าไปทำให้ประเทศนี้เนี่ย เป็นประเทศที่แบบว่าต้องคอยพึ่งพาคนคนเดียว นะต้องฝากความคิดความหวังเอาไว้กับใครคนเดียวไม่ได้หรอกครับมันต้องอยู่เป็นระบบครับ นะพลเอกประยุทธ์เนี่ยบริหาร วิธีการบริหารแบบพลเอกประยุทธ์ก็คือพยายามทำให้ตัวเองเป็นซุปเปอร์แมน คือพยายามทำให้ตัวเองเป็นทุกอย่าง คุณผู้ชมเข้าใจไหมครับ พยายามทำให้ตัวเองเป็นทุกอย่าง เป็นซุปเปอร์แมน นะครับ ก็จะโชว์ทุกอย่างโชว์ทั้งคำพูด action ท่าทาง บารมีการสั่งการ การรวบกฎหมาย พลเอกประยุทธ์บริหารคือพลเอกประยุทธ์จะตั้งใจไม่ตั้งใจนี่ผมไม่รู้ใจเขานะครับแต่ว่าวิธีการก็คือทำให้ตัวเองเป็นซุปเปอร์แมนทำให้ตัวเองเป็น คนสำคัญ ที่สุด เพียงคนเดียว ในหมากเกมนี้ ก็เป็นสไตล์เพราะว่าทั้งชีวิตเป็นข้าราชการมาตลอด นะครับ ทั้งชีวิตเป็นข้าราชการมาตลอด แล้วก็เป็นอยู่ในระดับผู้บังคับบัญชามาโดยตลอด คือทหารเนี่ยทหารเขาไม่ใช่บริหารแบบประชาธิปไตยอยู่แล้วทหารเขาบริหารแบบเผด็จการ นายสั่งก็คือตามนั้นนะ ดูไหม ลูกน้องมีสิทธิ์เอออะเอออะไหมเห็นไหมพลเอกประยุทธ์ก็อยู่กับการทำงานแบบนี้มาโดยตลอดเราไม่ได้ว่าทำงานแบบนี้ถูกหรือผิดนะครับ แต่เรากำลังพูดถึงว่าพลเอกประยุทธ์ทำงานแบบนี้มาตลอด มีด้วยเหรอทหารเนี่ยไอ้ผู้ใต้บังคับบัญชา กล้าที่จะเถียงแบบเป็นเรื่องเป็นราวกล้าที่จะออกเสียงกล้าที่จะโวยวายกับผู้บังคับบัญชาเอาจริงมีด้วยเหรอ ผมไม่เคยเห็นนะผมพูดตรงนะ ผมก็เคยเห็นแต่จ่าคลั่งอะ ที่มันอัดอั้นแล้วมันระเบิดออกมา ผมเคยเห็นแต่จ่าคลั่ง ที่มันอัดอั้นแล้วก็ระเบิดออกมานะ บริษัททั่วไปเนี่ยนะคุณผู้ชมครับบริษัททั่วไปลูกน้องเถียงเจ้านายยังลำบากเลย เอาจริงๆเราก็พูดความจริงกัน นั่นคือขนาดเป็นเอกชนแล้วนะ เดี๋ยวนี้ไปยิ่งไปอยู่ในค่ายทหารเนี่ยหมดสิทธิ์เพราะฉะนั้นเนี่ยพลเอกประยุทธ์ก็คุ้นชินกับการทำงานในลักษณะนี้ฉันบอกซ้ายซ้ายขวาขวางี้งี้เอานี้เอานี้เอานี้นี่นี่นะครับคุ้นชินมาทั้งชีวิต พอพลเอกประยุทธ์คุ้นชินมาพอเข้ามาบริหารประเทศเนี่ย ตอนแรกก็ใช้ม.44 ถูกไหมตอนหลังก็ทำมาเป็นพูดว่าเอ้ยเอาม.44 ออกไปละไม่มีอำนาจพิเศษละพอเริ่มทำไปทำไปทำมาทำมาทำไป กลับมาอยู่ที่เดิมอีกก็คือพยายามจะรวบเหมือนเดิม พยายามจะรวบเหมือนเดิม นะครับ เห็นไหม นี่แหละครับแล้วก็จะส่งพี่น้องออกไปคุมตามจุดสำคัญ ก็เหมือนทหารนะเวลาเขาขึ้นมาเขาก็จะขึ้นมาเป็นรุ่น นึกออกไหมครับ พอเพื่อนคนไหนขึ้น ก็มักจะดึงเพื่อนที่สนิทที่ไว้ใจมาอยู่ด้วยกัน พอพลเอกประยุทธ์ขึ้นพลเอกประยุทธ์ก็ต้องมีพลเอกประวิตรกับพลเอกอนุพงษ์เนี่ย มาด้วย แล้วพลเอกประยุทธ์ตอนแรกก็ส่งให้พลเอกประวิตรคุมความมั่นคงจากนั้นก็ไปคุมพรรค แล้วก็ให้พลเอกอนุพงษ์ไปคุมมหาดไทยซึ่งก็ถือว่าเป็นกลไกสำคัญมากๆของประเทศไทยเห็นไหมครับ แกก็ก๊อปปี้การทำงานในค่ายทหารนั่นแหละมาทำผมอธิบายคุณผู้ชมแบบนี้ทุกคนมีลายเซ็นหมดการทำงานผมก็มี คุณทักษิณเขาก็มีลายเซ็น ครั้งหนึ่งเขาเคยเป็นข้าราชการมาก่อน ต่อมาเขาก็ไม่อยากเป็นเขาก็มาทำบริษัท แล้วก็เอาบริษัทเข้าตลาดหลักทรัพย์ เพราะฉะนั้นเวลาทักษิณพูดอะไรเนี่ย เขาก็จะพูดจากวิธีการบริหารบริษัทของเขา มาบริหารประเทศ คุณผู้ชมเห็นอย่างทุกคนมันมีลายเซ็นหมดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยที่ผมเอามาพบปะกับคุณผู้ชมวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่เราจะมาบอกว่าก็ รัฐบาลบริหารตามยถากรรมนะครับ บริหารไปวัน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  คุณผู้ชมไปดูแต่คำพูดพลเอกประยุทธ์เนี่ยไม่อยู่กับร่องกับรอยสักอันน่ะ ผมพูดจริง คุณไปดูเถอะถ้าคุณไม่อวยกันจนเกินเหตุนะครับคุณก็ต้องยอมรับว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ยพูดกลับไปกลับมานี่หลายรอบนะ พูดกลับไปกลับมานี่หลายรอบไปดูเถอะครับสถิติวัคซีนการฉีดการ อะไรก็ตามแต่การบริหารจัดการหลายรอบ นะครับหลายรอบครับ กลับไปกลับมาเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาหลายรอบ ประชาชนหัวหมุนคือถ้าพลเอกประยุทธ์มีวิสัยทัศน์ ประชาชนจะได้รับผลกระทบน้อยกว่านี้ฟังผมดีๆนะครับ ผมเชื่อว่าทุกประเทศได้รับผลกระทบจากโควิดหมด ปฏิเสธไม่ได้แต่ถ้าพลเอกประยุทธ์มีวิสัยทัศน์พลเอกประยุทธ์สรุปบทเรียนครั้งแล้วครั้งเล่าได้นี่นะครับ ประชาชนจะเดือดร้อนน้อยกว่านี้ ประชาชนจะเดือดร้อนน้อยกว่านี้ ประชาชนจะเดือดผมไม่ได้ว่าประชาชนจะไม่ลำบากนะครับโควิดลำบากกันหมดแล้วครับแต่ผมว่าประชาชนจะเดือดร้อนน้อยกว่านี้ เราไม่รู้หรอกครับว่าใครจะล้มหายตายจากไปวันละ40 50 60หมอบางคนให้ระวังจนถึงหลักร้อยซะด้วยซ้ำไปนะครับต่อวันเพราะฉะนั้นเราไม่รู้ ว่าใครจะเป็นรายต่อไป สิ่งที่เกิดขึ้นในจังหวัดภูเก็ตผมว่า มันชัดเจนนะครับ คุณอนุทินกับคนที่อยู่ในโต๊ะเนี่ยรวมไปถึงนายกเนี่ยหัวเราะเสียงดังมาก หัวเราะเสียงดังมาก เอิกเอิกอากอาก คนตายวันละ50 60ประชาชนไม่มีกินตกงานหาเตียงไม่ได้ไม่ได้ฉีดวัคซีน พ่อต้องเสียลูกลูกต้องเสียแม่คนที่รักพลัดพรากจากกัน ไม่มีโอกาสได้ล่ำลา ไม่ได้เผาไม่ได้สวดไม่ได้สั่งเสีย คนเป็นรัฐมนตรีไปนั่งหัวเราะเอิกอากเอิกอากเสียงดังออกมาข้างนอกนู่นทำได้ไง นะครับคือผมเห็นสื่อไปถามคือภูเก็ตนั่งได้ครับแบบนั้นเนี่ยคุณผู้ชมเอาตรงนี้นะครับที่ภูเก็ตนั่งได้คือเขาเปิดเป็นเมืองท่องเที่ยวไปแล้ว เขาจะเดินหน้าภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ก็ทำไปเถอะครับจะเที่ยวจะกินอะไรกันคุณก็ทำไปในภูเก็ตนะครับเพราะว่า คุณผู้ชมต้องนึกถึงปากท้องด้วยนะถ้าคนมันตกงานไม่มีเงินใช้เนี่ยมันเจ๊งเนี่ยนะครับมันก็อาจจะตายพอๆกับโควิดนี่แหละเพราะนั้น ทุกที่แหละครับก็มีความจำเป็นต้องทำแต่ก็ต้องบริหารจัดการให้ฉลาดเพราะนั้นเนี่ยภูเก็ตมันนั่งได้คุณผู้ชมเอาจริงนะภูเก็ตมันนั่งได้ นั่งได้เยอะกว่านั้นอีก คือเราอย่าไป แบบว่าคือผมเนี่ยมองเป็นความจริงนะแต่อย่าไปจับผิดเล็กๆน้อยๆนึกออกไหมครับที่เป็นแบบว่า เฮ้ยคุณนั่งห่างกันถึงเมตรหรือเปล่า2 เมตรหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ย นะ เราไปกินอาหารนะคุณผู้ชมครับเราไปกินอาหาร เราก็ไม่ใส่แมสหรอก มานั่งโต๊ะกันเนี่ยกินเสร็จเราก็ยังไม่ใส่ทันทีหรอกเราจะใส่ทันทีก็อาจจะต่อเมื่อเราจะกลับอะนะคนทั่วไปก็แบบนี้แต่ที่ผมคิดว่ามันเป็นประเด็นเนี่ยคือไอ้เสียงหัวเราะ มันสะท้อนให้เห็นถึงความคิดและก็ความรู้สึก คุณหัวเราะเสียงดังมากนะครับเอิกอากเอิกอากออกมาข้างนอก ในขณะที่คนไทยกำลังเจ็บปวดผมถึงใช้คำว่านี่คือความรู้สึกของพี่น้องประชาชนเป็นอย่างไรตอนนี้แล้วดูความรู้สึกของบนโต๊ะนั้นสิ ไม่มีใครห้ามกันหัวเราะหรอกครับมันของห้ามกันได้ที่ไหนคุณก็รักษาหัวคือรักษาความรู้สึกของชาวบ้านบ้างรักษาความรู้สึกของประชาชนบ้างคุณไปหัวเราะกันที่อื่นคุณต้อง นึกเสมอเลยนะว่าคุณไม่ควรมาหัวเราะสนุกสนานกันแบบนี้ ในที่ที่คนอื่นเขาจะเห็นผมพูดอย่างนี้เลย วันนี้เรื่องการรักษาความรู้สึกกันก็สำคัญ เหมือนเราไปงานศพอ่ะคุณผู้ชมเหมือนเราไปงานศพอ่ะ นะคุณจะไปหัวเราะเอิกอักเอิกอักในงานศพเนี่ยมันควรไหม มันไม่ผิดกฎหมายหรอกคุณทำอ่ะ ไปงานศพคุณยิ้มนิดหน่อยเนี่ยมันสมควรไหมมันก็ไม่ค่อยสมควรละ มันผิดกฎหมายมันไม่ผิดหรอก แต่มันต้องนึกถึงความรู้สึกของคนอื่นไง นะครับ นึกถึงความถ้าคุณยังไม่มี พื้นฐานของการนึกถึงคนอื่นเลยเนี่ยนะครับ ผมว่าคุณทำงานนี้ไม่ได้หรอก งานนี้ต้องใช้ใจ และก็ใช้มันสมองแน่นอนครับ ใจมันสมองวิสัยทัศน์อะไรพวกนี้ นะครับ ประสบการณ์บางครั้งก็ช่วยไม่ได้นะครับงานนี้ผมพูดตรงๆประสบการณ์บางครั้งก็อาจจะถูกจัดลำดับอยู่ท้ายๆหน่อย เพราะเป็นปรากฏการณ์ที่ไม่เคยเจอมาก่อน นะครับหลายคนไม่เคยเจอประสบการณ์นี้มาก่อน นะ